สวัสดีครับวันนี้มู Channel ครับอยู่ในเกม Blox Fruits นะครับ อ่าเราจะเลือก private นะ เพราะเราเลือกมานานแล้ว ถ้าเราเลือกมานี่ ก็ไม่น่า เอานี่กว่า private private ผมก็ มาอยู่ เกาะ Hot and Cold นะ น่าจะต้องเวล หนึ่งพันดูก่อนนะ ยังแน่ ต้องเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ ถึงจะมาที่นี่ได้ แล้วซึ่งนับ ผมก็ ใช้ผลสปิริตนับ ซึ่งเป็นผลที่ดีมากๆ คือเดี๋ยวผมไปสุ่มผลนิดนึงนะ เดี๋ยวค่อยบอกกันนะ เป็นผลที่ราคาแพงนะน่าจะสามล้านใช่ไหมจำได้ อืมฮึ แต่ฟาร์ม ยาก ใช่ฟาร์มยาก มากนะ โหต้องการมาที่สามร้อยห้าสิบ ตอนนี้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะ เดี๋ยวค่อยไปโชว์ skill ที่คาเฟ่นะ ไปกันเลยนี่คือ skill แรกนะ เป็น skill บินนะ หมายถึงว่า skill สองแหละ เป็น skill บินนะ ต้องใช้ mastery เจ็ดสิบห้า นับ ความชำนาญ เจ็ดสิบห้า นับ ผลวิญญาณสปิริตครับ แล้วที่เขียนว่าสปิริตวิญญาณด้านบนนั่นคือ สปิริตที่เรา ที่เรามีนะ สูงสุดได้แค่เก้านะ แล้วที่ผมมันก็จะบินที่ผมบินที่ผมบินอยู่ผมขี่ตัวนี้อยู่ก็จะเป็นพลังโจมตีนะแล้วก็สี แล้วก็สีแดงคือพลังโจมตีสีฟ้าคือพลังฮิวเลือดนะ คือดาวเป็นการฮิวเลือดนะแต่ผมไม่แน่ใจหมู ไม่แน่ใจ หมูน่าจะฮิวเลือดเหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเรากด Sky Ruler คือเป็นการแบบ กฎของท้องฟ้านะน่าจะใช่ มันก็จะสุ่มว่าจะได้ สีขาวนางฟ้าไม่สีฟ้าหรือสีขาวแหละนางฟ้ากับสีดำแดง แบบปีศาจ นรกอะไรงั้นนะ ไม่รู้นะว่าจะได้ไหนผมคิดว่านางฟ้าจะบินเร็วกว่า โอ้กดสองก็เป็นแบบนี้แหละเขาเปลี่ยนเอาเนี่ยเปลี่ยนนิดนึงนะ อ่าผมมีดาบนี้นะ น่าจะการฆ่าบอสของเกาะ Hot and Cold ซึ่งมันต้องการเวลเยอะแต่ผมก็รัดเวลนิดนึง <laughs> มาสุ่มกันว่าเราจะได้ผลอะไรนะ ผมมีตังแปดแสน ล็อกเก็ต <laughs> โชคไม่ดี โชคร้ายแบบนี้ทุกรอบเลย อ๋ออันนี้ได้ไปแล้วนะ แล้วก็จะกด drop Thank you เพื่อนที่เอาไป อ่า skill แรกนั้นผมให้ดูนะ ก็คือการกด Z นะมันก็จะเป็นการ เออไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยว skill สอง skill แรกก็เอาต้องรอ cooldown นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไม่ไม่ไม่อยาก พี วี พี ไม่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 ได้ไหมได้ไหมแค่จะรีวิว ไม่เพื่อนได้โปรด ไม่อยากตาย ผมยังไม่อยากโดนเก็บค่าหัว อ่า skill แรกพร้อมนะครับ กด skill แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พุ่งไปต้องให้โดนศัตรูด้วยนะครับ ก็จะเป็นการแช่แข็งนะครับ แล้วก็ skill ที่สองเป็นการของ นรกนะ เป็นการ ทำแบบเหมือน เป็นอันนั้นนะ <laughs> ไม่ไม่สกายรูเลอร์พาผมไปหน่อย เป็นการแบบ ปล่อยอุกกาบาตนะอุกกาบาตเล็กๆนะ น่าจะนะหรือว่าเป็นลาวาแหละ มันก็จะทำ damage นะ แรงนะสองพันกว่าเลยนะ เพราะว่าผมอัพผลเยอะนะ แล้วก็ที่ผมทำที่ผมอัพผลเยอะพวกมันก็จะดีนะ เวลาเราใช้ท่านะมันก็จะมีการติดไฟด้วยนะ ใช่ครับการติดไฟ ติดไฟก็ damage แรงนะ อ๋อต้องบินหนีต้องบินหนี แล้ว skill ต่อไปอันนี้ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มใช้ผลนี่เหมือนกันนะ เป็นการสปิริตนะ ตรงแถบด้านขวาของเรานะ วิญญาณเพื่อนเลิกตามได้โปรด จะตามเยอะขนาดไหน ต้องบินสูงๆนะ บินสูงๆ ขึ้นมาไม่ได้หรอก โอ้ เพื่อนไม่ตามแล้ว เฮ้ยค่อยชั่ว แล้วก็มาทดลอง skill ตรงนี้เลยนะ skill สีฟ้าก่อนนะมันก็จะเป็นหมูซึ่งหมูบินได้นี้ก็ไม่รู้ว่าหิวเลือด ไหม ไม่แน่ใจน่าจะหิวนะ เพราะเป็นวงสีนี้ ทำให้ฮิวเร็วขึ้นเหรอ แล้วก็ต้องรอก่อนนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นหัวใจ ไม่ดาวนะนี่ดาวจะฮิวเลือดเราได้ดีมากเลยนะ แต่ไม่ได้ฉีดนะแต่ฮิวเลือดได้ตั้งสองร้อยนะที่คำนวณมา แล้วก็จะเป็นการสีแดงนะเสกกบมาแล้วซึ่งกบเป็นตัวตีระไกลนะ เวลาจับมาใช้ลิ้นจับมาก็จะทำให้ศัตรูมาหากบด้วยนะ ซึ่งจะดีคอมโบมากกับตัวนี้แล้วก็ แล้วก็ตัวเห็ด เดี๋ยวตัวเห็ด นี่ตัวเห็ดนะ เป็นการพ่นพิษนะ แล้วตัวนี้เป็นการขังศัตรูแต่ damage ไม่ค่อยแรงนะ ตัวเห็ดนี้ดีสุดเลยนะ หมายถึงว่าทำการการทำ damage แต่แนะนำให้ combo กับกบ แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็เห็ดตัวนี้นะ อย่างดีนะ แต่ผมยังไม่รู้ว่า End of Times กับ Word of Two คืออะไรนะ แล้วก็จะไปบินไปฟาร์มก่อนนะ ยู อ้าวผมลืมไป ผมก็ได้หมัดหมัดมังกรด้วยนะ ไหนหมัดมังกรใส่ต่อย เอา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 ขอดูหน่อย นี่ ต่อยเป็นสีแดงนะ ต่อยชึบแรกก็จะเป็นการชึบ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  ล้างสีก็จะเป็นการพุ่งนับ แล้วก็ skill แรกก็จะเป็นการพุ่ง อันนี้นับ Dragon Rush แปลว่าเหมือนมังกรพุ่งมั้ง ผมก็จะใช้ Sky Ruler ไป โอ้ไม่ได้ตัวสีขาวบ้างแล้ว โอ้เศร้า เราจะไปดูกันนะว่าบอสของเกาะ Hot and Cold ที่ลาวาจะเกิดไหมครับ ไปดูกัน งี้บึ้นเมียงกับขับรถเลย เร็ว เร็วไม่เท่ารถแต่เร็ว เร็วเท่ารถ นะหมายว่าเร็วเท่ารถแบบไม่ได้พุ่งตั้งใจเร็วมาก เพื่อนใช้ผลทีเล็กเหรอ What โอ้เพื่อนใช้ผลทีเล็กขอขอเก็บตกนะ <laughs> แล้วก็หนี <laughs> เก็บตกเก็บตก หนีหนีหนีอย่าโดนฆ่า ฮ่าโอ้กล่องทอง เดี๋ยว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  ตรงนี้ด้วยเหรอ นี่คืออะไร อันนี้ไม่รู้นะแค่จะบินมาด้านบน หนึ่งหมื่น just no just so you know this will turn out out much better for me than it will for you no เทรดอะไรอ่ะ อยาก to make a bargain I see make yourself at home ฮะ คืออะไร Want to buy a microchip for หนึ่งพันเมลี ฮะ เอาจริงเพื่อน อืม พันเมลี นี่ก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง Master of Aura นะ You found me อ่ะฮะ Sorry your aura might be not strong yet Aura อี ฮาคิฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ อ่ะ เขาจะพอผมแล้ว มูฮ่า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 ตามไม่ทันตาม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 ทัน เงี้ยบินเลยโอ้แน่ตัวสีขาวตัวสีขาวบินเร็วนะ นี่เร็วนะ น่าจะเร็วกว่าตัวสีแดง เอาจริงเอาจริง What the ถึงด้วย นี่บินวนอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้กินหรอก ยังก็ตามไม่ทันสิขึ้นไปเรื่อยๆ ซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา โอ้ย ไม่ชอบเอ้ยหน้าประตูอีกอันหนึ่ง โว้ เลิกตามได้แล้ว โอ้ คือจอยได้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อน โอ้ ปุ่ม ซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ยังตามอยู่แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ โอ้ ได้เอาเลย ไอ้ เขาขอตัวหนีตัวนี้ก่อนนับคนนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันนับเฮ้ยก็เสร็จแล้วนับ จากการหนีเขา โอ้นี่เป็นทางลับนับ What ว้า ว้า ว้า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  ว้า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  อืมผมก็มาดูนะ ก็น่าจะเป็นทางอีกทางหนึ่งนะ ทางที่ไว้สับทำผลตื่นนะ โอ้ตกลาวาลืมไปนะว่าตกลาวาได้ด้วย ลาวา damage อย่างแรงเลยนะ ก็ อาวุธนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ unlock ได้ไหมซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งก็มีฮาคิสังเกตนะ ไอ้ ต้องใช้มันเยอะนะจะได้ หลบได้มากขึ้นก็เหมือนผมหลบได้แค่ สาม ใช่ หลบได้แค่สามท่านก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม Channel มากนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ เย้